วันนี้พามาเดินดูเสื้อผ้าในห้างที่นี่นะคะว่าสไตล์ของคนอเมริกันเนี่ยเขาใส่เสื้อผ้ากันแบบไหนนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นเสื้อผ้าที่แบบเป็นสไตล์เรียบๆนะคะ ไม่ได้หวือหวาอะไรค่ะเนี่ยเนี่ยลักษณะนี้นะคะของผู้หญิงเสื้อผ้าผู้หญิงไซส์มันก็จะใหญ่ใหญ่มากกว่าไซส์คนเอเชียเรานะคะ แล้วก็ราคามันก็ไม่ได้แบบแพงมากสักเท่าไหร่หรอกค่ะราคาก็เอ่อทั่วๆไปนะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเป็นเสื้อผ้าสไตล์แบบพื้นๆทั่วๆไปจริงๆนะคะยีนก็ลักษณะนี้แหละค่ะจะไม่มีแบบว่าหวือหวาไม่ได้มีชุดอะไรแบบว่าเป็นแฟชั่นเหมือนกับที่บ้านเรานะคะแต่พอเวลาที่เราดูในไอ้อะไรนะดูใน อ่าทีวีเป็นพวกแฟชั่นเขาเดินแฟชั่นอะไรพวกเนี้ยเสื้อผ้าแบบนี้ไม่มีเลยใช่ไหมคะเสื้อผ้าแบบที่เราเห็นเห็นเนี่ยไม่มีเลยมีแต่เป็นแบบว่าแฟชั่นหรูๆแต่พอเวลามาขายจริงๆเนี่ยเสื้อผ้าที่เขาใส่กันจริงๆนะมีแต่สไตล์แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆง่ายๆแบบเรียบๆลักษณะนี้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ผลิตมาจากอ่าเวียดนามนู่นน่ะเห็นไหมผลิตมาจากเวียดนามผลิตมาจากอินโดนีเซียผลิตมาจากอ่าบังคลาเทศอะไรพวกนี้นะคะเห็นไหม ลักษณะนะคะมันก็จะเป็นพวก เอ่อชุดแบบสไตล์เรียบๆนะคะอย่างชุดจีนอะไรลักษณะนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรมากมายเลยนะคะมีแต่เสื้อผ้าแบบสไตล์เรียบๆนะคะเพื่อนๆดูลักษณะเนี้ยคนไทยเราจะชอบใส่กันไหมไม่ค่อยชอบใส่หรอกค่ะลักษณะนี้นะคะแต่ว่าอันนี้คือเป็นเสื้อผ้าที่เขาอ่า สไตล์ของคนอเมริกันที่เขาใส่กันทั่วๆไปนะคะเกดก็ซื้อใส่เหมือนกันอ่าอันนี้ก็เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆไม่ได้แบบว่าสวยเลิศอะไร เหมือนบ้านเรานะคะ ลักษณะนี้อันนี้ชุดนี้ก็ประมาณราคาก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะคะประมาณนี้แหละก็มันก็ไม่ได้แบบว่าแพงมากจนเกินไปนะคะ เนี่ยเราพามาดูนะคะมันก็มีแบบลดนะคะลดราคา อ่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็แค่สามเหรียญนะคะก็ประมาณร้อยนะคะอันนี้เป็นกางเกงกางเกงไอ้ อ่าข้างในนะคะกางเกงเลกกิ้งนะคะ ก็มีพวกไอ้กางเกงในเป็นพวกเสื้อยืดอะไรพวกนี้ก็มาลดนะคะลดราคาตัวละร้อยนะคะมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะเวลาที่มันลดราคาลักษณะนี้บางทีแกก็เดินหาดูเหมือนกันนะว่าอันไหนถูกอันไหนที่พอใส่ได้แกก็ซื้อไปใส่เหมือนกันนะไม่ได้แบบว่าซื้อเสื้อผ้าราคาแพงๆอะไรมากมายนะคะอันนี้เห็นไหมก็เป็นชุดสไตล์แบบธรรมดาเรียบๆนะคะสไตล์ธรรมดาเนี่ยแหละก็อันนี้ก็ประมาณหกร้อยนะคะประมาณหกร้อยบาท คนเขาก็ซื้อใส่กันแบบง่ายๆลักษณะนี้แหละ เสื้อผ้าสไตล์อเมริกันนะคะ